ครับ วันนี้ก็เมนูไก่อบครับ มาจากกัมพูชา
บ้า
คนทำครับจากกัมพูชานะครับ เหมือนจะอร่อยครับ ฟังภาษาออกนะครับ
เอารถเอา เริ่ม
โอ้ยกเลยยกเลยจับยกเลย
ไก่อบครับ ไก่อบ
นอนอยู่จานไก่ล้มครับพี่น้องไก่ล้ม
จับเลย จับปุ๊บเลย เอ๊ะเซะอะไรขนาดนั้นน่ะ
ร้อนเนาะ มา
เขาเรียกไก่อะไรครับ
จับเลยสดดิ
เขาเรียกไก่อะไรครับ
ก็ร้อนเลยเนาะ ว่าบาปให้กูจับบีบร้อนๆบ้าเปล่า
เอานี่ถุงมือก็มีเอาโอ้
ธรรมดาครับ คนกัมพูชาไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ครับ ได้เวลาเปิดแล้ว
สุกเปล่าสุกไม่สุกสุกไม่สุกเอาจานมา
เอาไก่ล้ม
ไม่สุกก็อบใหม่
โอ้ยเนาะ
เอาสุกไม่สุก
โอ้ขาวจั๊วะ
ฮะเอาดิอย่าลีลาดิ รอมานานทั้ง
ปิดอีก
โอ้
อื้อหือ
แจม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 ประสบความสำเร็จครับ
เอาดูเนื้อแตก
ไม่แต่หัว
มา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 แค่นี้แหละมากินกัน
ถ่ายปั๊บเลิกถ่ายกูเลย
นะ
เอ้าแล้วเอาถ้วยไปเอา แก้ววางไว้อย่างนั้นอ่ะ
ไม่มีไงก็มันไม่มีถ้วยแก้วไง ต้องซื้อถ้วยแก้วมาไว้นะ
จานกระเบื้องแต่ซุป
เออนั่นแหละจาน กระเบื้องเลย
เป็นจานกระเบื้อง.